สวัสดีครับ ทุกกระบวนทุกท่ามากันครบ ถ้าไม่หลบก็โดนสาดโคลนใส่ นี่ก็คืองานการเมืองประเทศไทย เล่นที่ใครก็ที่ใครแบบดุดัน โค่นได้โค่นล้มได้ล้มให้จมสุด ก็จะทำจนไม่ผุดสุดจะสรร ก่อนเลือกตั้งจะอย่างไรไม่สำคัญ หลังเลือกตั้งค่อยว่ากันมันต้องเป็น งานการเมืองเรื่องใหญ่ใครก็รู้ ถ้าติดตามดูดูอยู่ก็ย่อมเห็น นักการเมืองจะอยู่ได้ถ้าอยู่เป็น อยู่ไม่เป็นก็เข็นใจไร้ราคา บทพิสูจน์นักการเมืองว่าดีชั่ว ใช่ที่พรรคแต่ที่ตัวเสียมากกว่า กฎการเมืองไม่ใส่ใจไม่นำพา คงต้องปล่อยให้กฎฟ้ามาดำเนิน ฝากวิงวอนคำสอนสั่งแห่งพุทธะ ทั้งตัณหาและราคะอันตื้นเขิน มวลกิเลสที่ลุ่มล้อมพร้อมเชื้อเชิญ เป็นกฎกรรมใช่บังเอิญคือแท้จริง มีโอกาสให้สร้างบุญสารกุศล ย่อมสบผลมากกว่าคนทั้งวนวิ่ง งานการเมืองถ้าทำเล่นไม่ทำจริง ภาพความจริงคือถอดยศปลดตัวเอง ครูเล็กลำครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ความสงบนั้นชนะทั้งหมดทั้งโลก ถ้าจิตใจไม่สงบมันไม่ชนะหรอก ต้องฝึกอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าจิตใจมันจะสงบ เหลืออีกเพียงสามวัน การเลือกตั้งของประเทศไทยเราก็จะเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หรือใครจะได้เข้ามาบริหารประเทศ ประชาชนเท่านั้นจะตัดสินใจ ตอนนี้ยุคนี้แยกคนออกเป็นหลายๆอย่าง เป็นฝ่ายนั้นบ้างฝ่ายนี้บ้าง เป็นเจนนั้นบ้างเจนนี้บ้าง แต่ในที่สุดแล้วการเมืองก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้ว คู่ขั้วหนึ่งเรียกตัวเองว่าขั้วเสรีนิยม คือเป็นพวกที่มีความคิด ไปในแนวทางที่สุดโต่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม คือเป็นพวกที่รักษาความสงบไว้ ความดั้งเดิมไว้ ก็แล้วแต่จะเลือกกัน แต่ยังไงก็ตาม อย่าเอาประเทศชาติเป็นเครื่องมือในการทดลองผิดลองถูก ถ้าเมื่อพลาดพลั้งไปแล้วมันจะกลับมาไม่เหมือนเดิม การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นเลือกตั้งครั้งที่ถือว่าเป็นครั้งสำคัญมาก เพราะมีเรื่องของโซเชียล สื่อมวลชนและโลกภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ขอให้ตั้งใจรักษาประเทศ